บาส ปอป้อ ไม่พลาดทะยานก่อนรองแบดมินตันเจแปน บาส เดชาพล พัววรานุเคราะห์ ปอป้อ ทรัพย์สิริ แต้รัตนชัยคู่ผสมมืออันดับหนึ่งของโลกผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศการแข่งขันแบดมินตันเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบ รายการไดฮัตสุโยเน็กเจแปนโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ประเทศญี่ปุ่น รอบสองหรือรอบ สิบหก คู่สุดท้ายบาส ปอป้อเต็งสองของรายการพบกับฮียองไทตันเว่ยหานมือ ยี่สิบเก้า โลกจากสิงคโปร์ ซึ่งสถิติที่พบกันมาหนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เป็นคู่ไทยที่เอาชนะไปได้สองเกมรวด ในเกมนี้คู่ของไทยยังเล่นด้วยฟอร์มที่เหนือกว่าเป็นฝ่ายชนะไปสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสาม ใช้เวลา สามสิบสาม นาทีผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปพบผู้ชนะระหว่างทอมกีเคล เดลฟินเดรัวมือแปดโลกและมือวางหกจากฝรั่งเศสหรือโคซุงฮยุน ออมเฮยวอนมือสิบเจ็ดโลกจากเกาหลีใต้ ด้านคู่ผสมอีกคู่ของไทยเอ็มสุภักจอมเกาะ เฟมสุพิศราเพียวสามพรานคู่มืออันดับ สิบเก้า ของโลกแพ้เจิ้งซีเว่ยหวงหยาเฉียงมือสองโลกและมือวางอันดับหนึ่งจากจีน เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ส่วนหญิงเดี่ยวหมิวพรปวีช่อชูวงศ์มือสิบโลกชนะหวังชียี่มือสิบเอ็ดโลกจากจีน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก เมรัชนกอินทนนท์มือแปดโลกและมือวางแปดชนะหานยิ้วมือสิบเจ็ดโลกจากจีน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า เมสุพนิดาเกตุทองมือ ยี่สิบเก้า โลกแพ้อันเซยองมือสี่โลกและมือวางสามจากเกาหลีใต้ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ชายเดี่ยวกันกันตพลหวังเจริญมือ ยี่สิบแปด โลกชนะวิว กุลวุฒิวิทิสารมือ สิบเอ็ด โลก ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ด หญิงคู่กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล วิว รวินดาประจงใจมือแปดโลกและมือวางเจ็ดชนะจางชูเสียน เจิ้งอยู่มือสิบสองโลกจากจีน ยี่สิบเอ็ดถึงสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่